สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายนี้จะเป็นสองตัวล่างนะครับรูดคือลงยี่สิบสี่ตัวจากเลข อ้างอิงนะครับ มันจะมีสามรอบคืนนี้ เค จีนห้างรอบบ่ายนะครับเบิ้ลทบยังไงเดี๋ยวมาดูกันกลางคลิปนะครับ สัปดาห์นี้ผมลงแค่สองวันนะครับอังคารกับพุธนะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับ วันอังคารเลขสี่แปดนะครับคำว่าขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือสี่สิบแปดบวกยี่สิบสี่ได้เจ็ดสิบสองนะครับสี่สิบแปดลบยี่สิบสี่ได้ยี่สิบสี่จับเป็นเลขครบทั้งหมดนะครับแต่ตอนกดจริงบางท่าจะตัดทิ้งบางตัวสองตัวบ้างตัดได้นะครับแต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกครับ ส่วนเปิดมาต้นปีวันจันทร์หุ้นรอบบ่ายหลุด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 นะครับ หลุดครับ หลุดไป สองตัวครับหกหกกับหกแปดนะเพราะเลขมันตายเลขมันค้างครับ ส่วนมันมีสองสองรอบต้องแนะนำตามนี้นะครับถูกรอบแรกคือหยุดนะครับรอบแรกไม่ถูกทบมาที่รอบสองรอบสามตามแบบนี้นะครับ ส่วนท่านที่ถามในไลน์กลุ่มถ้าจะตามอัดทั้งปีก็ปีละหกร้อยบาทแบ่งปันกันเอาไปรูดนะครับ ส่วนเริ่มเล่นมีทุนสำรองอยู่จำนวนหนึ่งครับส่วนถ้าปลอดภัยที่สุดในการเล่นก็คือผมแนะนำเสมอครับ ถ้าหลุดก็คือหยุดก่อนครับรอเลขมันเข้าแล้วค่อยมาอัดช่วงที่มันถูกครับมันจะถูกติดกัน สาม สี่ วันห้าวันหรือมากกว่าก็แล้วแก่มาอัดช่วงที่ถูกจะปลอดภัยที่สุดนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลหุ้นรอบบ่ายกันนะครับ วันอังคารนะครับ